Relax and take notes while I take totes of the marijuana smoke. Throw you in a choke, gun smoke, gun smoke. Biggie Smalls for mayor, the rap slayer, the hooker layer. Motherfucker, say your prayers.
โอเคนะครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับสู่channel ร้อยโลบุรีรัมย์ของเรานะครับ หลังจากที่ช่องพี่หายไปโคตรนานนะครับ ตอนนี้ก็กลับมาแล้วนะครับผมก็คือใครที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ใหม่ด้วยสำหรับใครที่ติดตามอยู่แล้วนะครับ ฝากกดยกเลิกแล้วกดติดตามใหม่ด้วยนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้ YouTube มันทำแจ้งเตือนใหม่นะครับ ก็คือ ช่องที่แบบไม่ค่อยได้ลงคลิปอะแล้วใครที่ติดตามอยู่แล้วคลิปมันก็จะไม่แจ้งเตือนนะครับ ฉะนั้น กดยกเลิกติดตามแล้วกดติดตามให้ใหม่ด้วยนะครับ ผมแล้วกดกระดิ่งให้ด้วยก็คือใครที่อยากรับชมคลิปใหม่ๆ ก็จะมีการแจ้งเตือนที่ดีกว่าเดิมนะครับ ผมวันนี้ก็อยู่กับของเล่นชิ้นใหม่นะครับ เดี๋ยวจะพามาดูว่า มันคืออะไรนะครับ ผมมันคือสกูตเตอร์ไฟฟ้า ก็หลายๆ คนอาจจะมองว่าเป็นสกูตเตอร์ไฟฟ้าทั่วไปนะครับผมแต่ผมจะบอกว่าได้ลองสัมผัสแล้วมันโคตรแรงแรงจริงๆนะครับผมสำหรับเจ้าสกูตเตอร์ไฟฟ้าตัวนี้ก็คือ อันนี้ยังเป็นลำเล็กอยู่นะ อันนี้ลำนี้วิ่งอยู่แค่ประมาณ 80 นะครับผมแต่ ข่าวร้ายก็คือมันขี่ได้แหละตอนนี้แต่ผมไม่รู้ว่ามันจะแรงสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ผมไม่ได้เอาสายชาร์จแบตมานะครับ สายชาร์จแบตอยู่ต่างจังหวัด เอาแต่สกูตเตอร์มาตอนนี้ก็คือ นี่ เดี๋ยวเอามาโปรโมทเหมือนทีวีไดเรกเนี่ยเดี๋ยวเอามาหลอกขายให้พี่โอมด้วยสักลำหนึ่งนะครับผมแต่น่าจะเป็นลำใหญ่แหละ อันนี้เป็นลำเล็กนะครับ วิ่งอยู่ที่ประมาณ 80 แล้วก็จะมีลำใหญ่วิ่งอยู่ประมาณ 120เลยนะครับผมจะบอกว่าโหดมากนี่ แถวบ้านเรายังไม่ค่อยมีคนเล่นหรอกแต่ว่าแถวโซนปริมณฑลนะครับ ผมเขตภาคกลางผมเห็นว่าเขาเล่นกันเยอะมากก็คือ มีขายนะครับ มีขายก็คือเดี๋ยว ผมยังไม่รู้ราคาชัวร์ๆเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูก็คือ มันพับเก็บใส่ท้ายรถเก๋งได้นะครับผมแล้วแบตอยู่ได้โคตรนาน เห็นเขาบอกว่าถ้าขี่แบบเล่นๆหัวๆขี่ได้ประมาณชาร์จที่หนึ่งชาร์จเต็มขี่ได้ประมาณชาร์จนี่ประมาณ4-6 ชั่วโมงนะครับ แต่ขี่ได้ประมาณ 70 โลเลยนะ ถ้าขี่ธรรมดานะ แต่ว่ามันจะมีโหมดเทอร์โบก็คือขับเคลื่อนทั้งล้อหน้าล้อหลังบอกเลยอันนี้โคตรโหดไป เดี๋ยวพาไปดูกันว่ามันมีอะไรนะครับผมครับผมสวัสดีครับ ไปเดี๋ยวพาไปดูว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ผมลำนี้ นี่มีของเล่นใหม่มาให้ดู พี่ว่ามันแรงไหมเอา
ไม่น่าเรียกหรอกไฟฟ้ามันจะสู้อะไรมอไซค์น้ำมัน
ฮะ ไฟฟ้าเอาไว้ขี่เล่นนี่แหละ ผมจะชวนพี่เล่นอยู่เอามาหลอกขายเหมือนทีวีไดเรกเลยผมอะ นี่
เหมือนในเจ็ตสกีนะเวลามันวิ่งกดนี้นะ
ใช่
อ๋อกดแล้วไม่ได้บิดเหรอ
กดเอาไปนี่เปิดเครื่อง ให้พี่ลองเล่นดูก่อนอันนี้ขำๆก่อนโหมดธรรมดา
เฮ้ยนี่มันแรงไง
ไม่แรง
เออเนาะเหมือนรถทั่วไปนี่แหละ
มันยกล้อได้ไหม
พี่ยกล้อโชว์หน่อยไปเอานี่เอามาขี่ข้างนอกอันนี้ผมลืมเอาสายชาร์จแบตมาไว้อย่างจริงเดี๋ยวผมเปิดอีกโหมดหนึ่งให้ขี่
เก็บนิ้วโป้
อ๋อโอ้
ทำ
เบรกไม่แข็ง
ไม่ต้องเบรกถ้างั้นขับไม่ต้องเบรก
รถ
ต้องขี่ข้างนอกเอ้ยใจเย็นใจเย็น นี่เดี๋ยวผมเปิดอีกโหมดหนึ่งให้ขี่ พี่ต้องลองโหมดนี้
ปวดเลยนะ มันต้องทำเบรกดีขึ้น
นี่ ยังไม่ได้ตั้งไง
โอ้ยมันช้าไม่แรงหรอก
เนาะต้องชาร์จแบตเนาะ
ลองโอ้เจ็บตีน โอ้มันไม่แรงหรอกมันจะซื้อน้ำมันอะไร
ใช่ไหม
เฮ้ยแต่ว่ามันแก๊งดีตัวไหน
ถ้ามีสัก
ขั้นกี่บาทปะ
ผมจำไม่ได้พี่เดี๋ยวผมเช็คราคากัน <laughs>
โอ้เบรกไม่อยู่เจ็บนิ้วโป้
ต้องตั้งเบรกไหม อ๋อมือพี่ผ่าตัดได้ไง
เจ็บนิ้วโป้เห็นไหมทำมันกดเนี่ยมันเบรกแรง
ใช่ไหม อันนี้หมดในนี่มันที่ถ้ามีแบตนะแรงๆเนาะ
โอ้ย กลัวอะไรอยากลองแล้วกลัวเดินอ้อมไหม
เฮ้ย
เออ
กูอยาก
ต้องพาแกลองดู
ลองขับดู มันขับได้ไกลไหมเนี่ยปอ
หลายโลอยู่พี่ ว่าถ้าขี่ธรรมดาแบบคนทั่วไปขี่ก็แรงอยู่
เอ้ยมันยกล้อได้เนี่ยถ้าเลี้ยงดีๆ
ได้
แต่เบรกมันไม่อยู่อ่ะ
คิดว่าน่าจะได้กินหมูแดงหลายครั้งแหละกว่าจะยกเป็น
แบตมันอ่อนแล้วเนาะ
โอ้
ถ้าผมเอาแบตมาสายชาร์จแบตมาด้วยนี่จี๊ดจ๊าดเลย
เฮ้ยเราซื้อมาแพงๆเลยเหรอ ไม่มีเสียงเลย
ได้
กี่หมื่นนี่ประมาณ
3-4 หมื่นใช่ไหม
20,000แค่นั้นแหละ20,000 กว่าบาทหรือเปล่า
เราใส่หมวกกันน็อกดีกว่าเพื่อความปลอดภัย
เพื่อความปลอดภัยเดี๋ยวผมเปิดอีกโหมดให้
ปอกเลยแบบ
เนาะต้องชาร์จมาเนาะ โอเคนะครับน้องๆตอนแรกว่าจะพาดูสกูตเตอร์แต่สกูตเตอร์แบตหมดไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่พามาดูอะไรดีๆก็เดี๋ยวน้องๆที่รอชม top speed ของสกูตเตอร์นะครับก็เดี๋ยวพี่รอสายชาร์จแบตมาถึงก็เดี๋ยวไปเอาสายชาร์จแบตเลยแล้วก็เดี๋ยวชาร์จแบตแล้ววิ่งให้ดูเต็มๆเลยก็คือพี่ขี่ได้แน่นอนอ่ะ60-70อ่ะตัวน้อยๆก็น่าจะมี80นะครับก็เดี๋ยววันนี้เราพามาดูอะไรที่ทำขึ้นมาก่อนนะครับว่าวันนี้มีอะไรกันบ้างนี่ก็ขออนุญาตเขาแล้วนะครับผม นี่นะครับน้องๆเป็น ดุม สร้างนะครับผม CNC นี่ให้ดูตั้งแต่ดุมยังไม่เจาะรูยังไม่อะไรเลย โอ้โห น้องๆครับ มันคือ ชิ้นชิ้นหนึ่งนะครับเราไม่ได้ต่อกันขึ้นมานะครับคือมันเป็นชิ้นเดียวเลยเนี่ยดูดิแล้วให้ดูงานที่ทำไปแล้วนะครับผมนี่ประมาณอย่างนี้เลยนี่อันนี้เจาะรูแล้วฝั่งหนึ่ง เป็นไง จ้าเปล่า สร้างดุมขึ้นได้เองนะครับผมคือที่อื่นเขาก็ทำกันแหละแต่ที่นี่ก็ทำเหมือนกันก็ดูนะครับผมนี่ คือน้องๆอยากเห็นวิธีการทำดุมไหมครับถ้าอยากเห็นก็ มิ้นเข้ามาไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวพี่จะพาดูวิธีการทำดุมก็เดี๋ยวจะถามมันว่ามันทำยังไงมั่งแล้วมีเนียมที่ใช้เป็นมีเนียมอะไรนะครับผมคือมีเนียมนี่มันก็มีหลายเกรดนะครับผมก็ต้องดีหน่อยแหละเพราะว่าเอามารับน้ำหนักรถทั้งคันนะครับแล้วก็น้ำหนักคนเป็น100 กิโลนะครับจะต้องมาทิ้งน้ำหนักอยู่ตรงนี้ด้วย แล้วก็ที่ลวดด้วยอะไรด้วยนี่นะครับผมให้ดูโคตรจ้าแบบ เงาวิ้งวิ้งเลยน้องๆอันนี้ยังไม่เสร็จนะถ้าเสร็จแล้ว เช็ดแล้วอะไรแล้วมันจะเงากว่านี้อีกนะอันนี้คือกำลังเจาะรูเจาะอะไรอยู่โห ก็คือ ผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันจะแข็งขนาดไหนแต่เห็นเขาพูดกันว่า แข็งแน่นอนนะครับผมก็น่าจะแข็งแหละนี่ อันนี้ก็เป็นดุมนี่แล้วก็ให้ดูน็อตเดี๋ยวพาไปดูน็อต นี่นะครับ พวกปิดน้ำมันเครื่องพวกอะไรนี่ให้ดู นี่เราก็ ทำเองทั้งหมดเลยนะครับกึ่งนะครับกึ่งมือนะครับผมอันนี้ คือนี่เราต้องมาจิ้มลายจิ้มอะไรผมไม่รู้เขาเรียกอะไรบ้างเยอะ บอกเลย ของโคตรเยอะนะครับอยู่นี่นี่ นี่นี่นี่อีกแล้ว นี่ก็น่าจะเป็นปิด น้ำมันเครื่องเวฟหรือเปล่าปิดจานไฟหรือเปล่าใช่ไหม น่าจะใช่นะครับผมก็เดี๋ยวพี่จะพาน้องๆจิ้มลายดูนะครับผมแล้วก็มีนี่ อันนี้ น็อตเพลาหรือเปล่าใช่ไหม น่าจะน็อตพวกเพลาพวกสวิงอาร์มหรือเปล่าเอ้ยไม่ใช่ เบอร์อะไรวะเนี่ย นี่นะครับผมอันนี้คือยังไม่ทำลายข้างๆนะครับอันนี้ก็เป็นแบบใกล้จะเสร็จแล้วนี่ เผาพามาบุกดูเครื่องกลึงเลยนะครับผมอยู่นี่ ก็เดี๋ยว มันมีหลายอย่างมากๆเลยนะครับน้องๆใครอยากดูวิธีการทำอะไรน้องๆก็คอมเมนต์มาบอกพี่ไว้นะครับแล้วเดี๋ยวพี่จะพาชมหลายๆอย่างเลยคือมันมีหลายอย่างมากจริงๆนี่ให้พาดูพวกนี้ นี่ อันนี้ น่าจะเป็นฝาปิดจานโซ่ตั้งแต่ยังไม่เจาะรูยังไม่อะไรเลยนะครับคือยังไม่ได้ เก็บงานสักเท่าไหร่เลย คือตั้งแต่เริ่มทำเลยนะครับอยู่ที่นี่ ตั้งแต่เป็นชิ้นมีเนียมเลยอ่ะคือทำขึ้นมาตั้งแต่อย่างนั้นเลยนะครับน้องๆที่อยู่นี่นะครับผมแบบมันเยอะมากจริงๆแล้วก็พวกน็อตโช้คน็อตอะไรนี่ อันนี้น่าจะน็อตขาตั้งหรือเปล่าเอ้ย น็อตพักเท้าเวฟหรือเปล่านี่ ให้ดูนะครับเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวบังลมอยู่ข้างในร้านเราเอามาไล่น็อตทั้งคันเลยก็เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่ามีอะไรมั่งเดี๋ยวเป็นอะไรนี่ ให้ดูนะครับของมันเยอะมากจริงๆนะครับพวกปลายแฮนด์พวกอะไรคือ มีหมดทุกอย่างเลยครับแต่อยู่ห้องฝั่งนู้นนะครับพวกของที่เสร็จแล้วครับฝั่งนี้คือยังไม่เสร็จนี่ ส่วนใครอยากรู้ชื่อร้านชื่ออะไร พิมพ์เข้าไปใน Facebook นะครับผมนี่นะครับ TCR Notting นะครับผมก็จะมีน็อตหลายแบบให้ท่านได้เลือกก็คือใครที่บอกมาจากช่องร้อยโลบุรีรัมย์ก็ เดี๋ยวเขาลดให้อีกคือปกติเขาก็ลดอยู่แล้วแต่เขาอาจจะลดให้อีกก็ได้บางที นี่ โอ้โห อุดโช้ค KR หรือเปล่าใช่ไหม น่าจะใช่นะครับผมนี่ตัวใหญ่ๆนี่ น่าจะอุดโช้คอะ เนี่ย คือเราอยากได้ลายพิเศษกว่าคนอื่นเราก็ต้องทำเองนะครับผมแบบสมมติว่าเขามีลายที่เขาทำกันอยู่แล้วแล้วพี่ไม่อยากเหมือนใครนะครับพี่ก็ ยืนกึ่งมั่วๆหัวๆเลยนะครับก็เดี๋ยวจะพามากึ่งน็อตเล่นกัน นี่ให้ดูตั้งแต่อยู่ในเครื่องนี่ นี่นะครับก็ดูเอานะครับผมว่าเขาทำกันยังไงนะครับผมนี่ให้ดูตั้งแต่อยู่ในเครื่องเลยนี่อย่างนี้อย่างนี้นะ โอ้โหดูเศษดูการทำงานนะครับว่าเยอะขนาดไหนนะครับดูเอานะครับผม นี่กำลังขึ้นดุมนะครับผมนี่ ก็ดูเอานะครับน้องๆว่าพี่ขี้โม้หรือพี่พูดจริงนะครับกับการทำดุมนะครับผมนี่เป็นการทำแบบขึ้นมาเลยนะครับชิ้นงานชิ้นหนึ่งแล้วทำขึ้นมาเนี่ยโอ้โหโคตรโหดดูบอกเลย นี่ มิเนียมยังอยู่ข้างล่างอยู่เลยดูดิ อันนี้เป็นมิเนียมชิ้นนะครับผมดูดิ ชิ้นเดียวเลยอย่างใหญ่อะนี่ ก็แล้วเราก็เอามาทำให้มันเหลือแค่นี้คิดดูดิ ว่ามันต้องผ่านกระบวนการอะไรมั่งนะครับผมโอ้โห เยอะมากดูดิ ก็ เดี๋ยวจะพาดูวิธีการทำเขาอีกทีหนึ่งนะครับว่าเขาทำยังไงใครที่เข้ามารับชมคลิปนะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องพี่ด้วยแล้วอยากรู้อะไรอยากดูน็อตตัวไหนน็อตส่วนไหนของรถ ก็เม้นเข้ามานะครับเดี๋ยวพี่จะเอามาให้ดู ทำขึ้นมาทีละตัวเลยไหมแบบตะกร้าก็ไม่เดี๋ยวทำให้ดูนะครับวันหลังวันนี้ ก็พามาดูเฉยๆว่าลงไฟลงอะไรเรียบร้อยแล้วทำงานได้แล้วขึ้นงานได้แล้วแล้วก็เดี๋ยวจะตัดขาปั๊ม R1 พี่โอมด้วยก็รอดูนะครับว่ามีอะไรมั่งเดี๋ยวจะพาน้องๆชมหลายๆอย่างไปเลยแล้วก็ น้องๆบอกให้พี่ไปร้านไอ้หนุ่มใช่ไหมพี่ก็จะไปอยู่เลยครับแต่รอก่อนคือตอนนี้พี่ติดงานเยอะมากแล้วช่องบินด้วยอะไรด้วยกลับมาทำงานเนี่ยเพิ่งกลับมาทำงานเนี่ยตอนเนี้ยโอ้โหคิดถึงน้องๆทุกคนนะครับก็ฝากน้องๆด้วยพี่ไม่ได้หายไปไหนนะครับใครที่ชมคลิปก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง ใครที่ติดตามอยู่แล้วฝากกดยกเลิกแล้วกดติดตามให้ใหม่ด้วยนะครับผมอย่ายกเลิกไปเลยนะเสียใจนะอย่างนั้น ก็ฝากกดติดตาม ใหม่อีกครั้งแล้วก็กดกระดิ่งตั้งเป็นทั้งหมดนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนของคลิปต่อๆไปนะครับผมแล้วใครอยากดูเครื่องลูกอะไร เดี๋ยวเราจะทำเวฟ125ของเราเลยนะครับก็เดี๋ยวเจอกันแน่นอนเห็นแน่นอนได้เห็นแน่นอน125คือน้องๆเรียกร้องให้ทำ125เยอะมากเลยนะครับแล้ว KR ก็เดี๋ยวจะจัดสภาพใหม่ยกเครื่องลงทำใหม่หมดเลยก็เดี๋ยวมาเจอกันในคลิปหน้านะครับผมนี่ ก็ คร่าวๆนะครับวันนี้ก็ให้ดูเป็นคร่าวๆประมาณอย่างนี้นะครับนี่เขาไปยืนจิ้มทีละอันเลยนะพี่จะบอกเนี่ย พวกน็อตพวกแกนล้อนี่โอ้โห กว่าจะทำได้แต่ละตัวนะครับเยอะนะครับแล้วทำทีเป็นพันตัวบางทีอะยืนจนมือหงิกอะคนยืนกึ่งอะพี่จะบอกไปแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้พามาชมคร่าวๆก่อนแล้วเดี๋ยวสกูตเตอร์ชาร์จแบตเสร็จเดี๋ยวเจอกันแน่นอนแบบรูปแบบเต็มระบบเลยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ
Relax and take notes while I take totes of the marijuana smoke. Throw you in a choke, gun smoke, gun smoke. Biggie Smalls for mayor, the rap slayer, the hooker layer. Motherfucker, say your prayers.